สวัสดีครับ
สวัสดี
ข้าจะเริ่มถ่ายคลิปแล้วล่ะ ถามนะครับเบอร์อะไรครับ
095
แป๊บนึงครับ 9
อ่า
ขอเบอร์คนอื่นอีกแล้ว
แล้วอะไรต่อครับ
191
แล้ว
1665แค่นั้นแหละ เนี่ยทำไม
เปล่าฮะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอ้ยอันนี้ อะไรวะเนี่ย
กูหายใจไม่ออกแล้ว
โอ้ย สนใจจะโทรหาเขาไหม
ไม่ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเบอร์สมมุตินะฮะท่านผู้ชม เบอร์ใครกรุณาบอกผมด้วยครับ
ไม่ใช่เบอร์ผมละโอ้ผมไม่อย่างนี้
พอตำรวจถามบอก
โอ้ย
พอตำรวจถาม
เดี๋ยว
นะครับพอตำรวจถามบอกว่าไม่ทราบว่าคุณเสพ ยาบ้ามาหรือเปล่าทำไมหัวเราคันอาหารนี้
เฮ้ย คุณแพร่มเราใช้งานเหรอ
คุณแพ้อีกคุณแพ้แม่
เฮ้ย คุณนิวแฟนคลับเหรอ
ทำไม ไม่
จบคลิปแล้วฮะกูจะรีบตัดต่อ